สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานอาจจะเกิดปัญหาหรืออุปสรรคสร้างความเครียดความวิตกกังวล หรือมีเรื่องกวนใจให้เราต้องแก้ไข เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ขอให้มีสติ ประคับประคองอารมณ์ความรู้สึกของเราให้ดีค่ะ เพราะถึงแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ถ้าเรามีสติเราจะสามารถรับมือกับมันได้ ให้ค่อยๆจัดการปัญหาไปทีละเรื่อง อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ แล้วในที่สุดเราก็จะสามารถผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้ค่ะ การเงินจะเสียไปในเรื่องของคู่รักของเรา หรืออาจจะเสียเงินไปกับเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว และให้ดูในเรื่องของรถ ตรวจเช็คสภาพรถให้ดีด้วยนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ให้ประคับประคองความสัมพันธ์ เพราะอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งขึ้นมาได้นะคะ อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆ สิ่งที่เคยเป็นประเด็นมาก่อน ขัดแย้งกันมาก่อน ซึ่งมันจะโดนขุดคุ้ยขึ้นมา เป็นประเด็น เป็นปัญหาทำให้ชวนทะเลาะกันได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องแบบนี้นะคะ แนะนำว่าเราจะต้องสื่อสารทำความเข้าใจเปิดใจคุยกัน สิ่งสำคัญที่สุดจะต้องรับฟังกันให้มากนะคะ เราต้องฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่ง หรือฟังความคิดเห็นของคนรักของเราให้มากนะคะ แล้วจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาคุย อาจจะเป็นแฟนเก่า คนรักเก่า หรืออาจจะเป็นเพื่อน หรือคนที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ว่าเขาคนนั้นจะกลับมาเต็มตัวหรือเปล่า แต่มีโอกาสที่ค่อนข้างมากค่ะ ที่จะได้กลับมาเจอหรือพูดคุยกับคนเก่าๆค่ะ สุขภาพ ระวังในเรื่องของจิตใจ เรื่องของอารมณ์ ช่วงนี้จะมีความหงุดหงิดง่าย ความเครียดที่เกิดขึ้น มันอาจจะส่งผลกระทบถึงสุขภาพร่างกายของเราได้นะคะ รวมถึงระวังอาการแน่นหน้าอกด้วยค่ะ โชคลาภ ดวงโชคลาภถือว่าดีเลยค่ะ สำหรับใครที่ต้องการจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถือว่าดีมากค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลขสี่และเลขเก้า หรือถ้าไม่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็อาจจะได้รับเป็นเงิน หรือค่าตอบแทน หรือค่านายหน้า มีคนมาให้โอกาส หรือมีคนมาชี้ช่องทางบางอย่างให้กับเราก็ได้เหมือนกันนะคะ